ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cult of the Lamb ซึ่งนี่ก็จะเป็น part ที่ 10 ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น part สุดท้ายหรือเปล่านะ โอเค ก่อนอื่นผมเดินทางไปที่ถ้ำของไดมัสก่อนเลยละกัน เพราะว่าครั้งที่แล้ว ผมจะมาบริจาคทองแต่ว่าผมไม่มีทองให้มันเลยอะสิ เอาทองไป10แท่ง เจ้าเป็นผู้ที่ใจกว้างสุดๆไปเลย ความจริงข้าอยากจะได้แค่ครึ่งเดียวนะ นี่เจ้าไม่รู้วิธีการเจรจาต่อรองเลยใช่ไหม ป่อนี่พร้อมให้เจ้าใช้งานแล้วหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์ได้มากอย่างที่เจ้าต้องการนะ ขอให้โชคดีเทพเจ้าแห่งทองคำกำลังคิดพิจารณาข้อเสนอของเจ้า โปรดกลับมาใน3วัน ได้ เดี๋ยวฉันจะกลับมาภายใน3วัน เอาไปกันเลยดีกว่า สู่ประตูบานสุดท้าย หัวล็อกโซ่ตัวนึงสุดท้าย ปลดผนึก เจ้าผู้รอคอย ฉันมาหาแกแล้ว โอเค ฉันจะซื้อเหล่าสาวกก่อนละกัน โอเค ขอบคุณครับประตูสู่อีกโลก ว้าว ค่อยๆเดินละกัน เฮ้ ประกอบพิธีกรรมต้องใช้เหล่าสาวกตั้ง20คนเลยเหรอ บ้านะ ใช้เยอะมาก ดีนะ ผมมี21เอ๊ะ ทำไม มีอาวุธให้เลือก อย่าบอกนะว่าฉันจะได้สู้กับผู้รอคอย นี่แล้วกัน ส่วนเลือดสีดำ อ่าฮะ โอเค โอ้เลือดสีดำเนี่ยแหละ ข้ามาแล้ว เจ้าผู้รอคอย ฉันมาแล้วละ เจ้ามีเหล่าสาวกข้างๆทั้งสององค์อย่างนั้นเหรอ ภาชนะของข้าหน้าที่ของเจ้าได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบใจที่รับใช้ข้า ส่งมงกุฎแดงกลับมาได้แล้ว ความตายรอคอยที่จะโอ้มกอดเจ้าอยู่ ด้วยการสังเวยครั้งสุดท้ายของเหล่าสาวกที่อุทิศตนให้แก่ข้า ข้าก็จะได้รับอิสระ สุดท้ายข้าก็จะได้เป็นอิสระ เดินเข้ามาใกล้หน่อยสิเจ้าภาชนะ และเจ้าวางชีวิตของเจ้าลงแทบเท้าของข้า เฮ้ยไม่นะ นี่มันเหล่าสาวกของข้าทั้ง10 ตน แกมาทำอะไร ฉันจะตกลงเหรอ ไม่ฉันปฏิเสธ ฉันไม่มีทางทำข้อตกลงของแกหรอก ฉันไม่ให้แกทำร้ายเหล่าสาวกของฉันหรอกนะ ฉันจะยึดมงกุฎแกเอง หรือว่าเจ้าคิดจะทรยศข้าเจ้าลูกแกะ เจ้าปฏิเสธคำสั่งข้าและอ้างตนเองว่าไม่ใช่เทวรูปของข้าอย่างนั้นเหรอ มงกุฎนั่นมันเป็นของข้าโดยชอบธรรมนะ เจ้าคิดว่าเจ้าจะเผชิญหน้าต่อความตายได้อย่างนั้นเหรอ นายท่านอนุญาตให้ข้าจัดไอ้ชั่วตนนี้ด้วยเถอะ มันจะต้องลิ้มรสความพิโรธของท่าน มาบ้าเหรอ อย่านะ นี่นะ อุ้ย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 อย่านะอย่านะอย่านะอย่าเอ้ยนี่มันอะไรเอ้ยอย่าขี้โกงจังอ่ะ นี่นะ ระเบิดอุ้ยโอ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 ้ยยากจังเลย ผมอยากได้ค้อนหน่อยค้อนได้ผมบ้าโอเคมันตายแล้ว
ข้าจะเป็นผู้ดูแลสัตว์ร้ายตัวนั้นเองนายท่าน ข้าขอเป็นผู้ตัดมงกุฎนั้นออกจากหัวของมันเอง
เข้ามาสิ เอ็นจะวาร์ปได้อีกแล้วอุ้ยอุ้ยอย่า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 เนี่ยเอาระเบิดไปกิน จุ๊บจุ๊บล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 บเป็นไงลบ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 โอ้ไม่มี skill ที่แบบเฮ้ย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 อะไรอะไรเดี๋ยวมันอะไรมันอะไรไม่รู้โอเค คิดว่าตัวเองได้รับชัยชนะแล้วอย่างนั้นเหรอ คิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้วใช่ไหม อย่าลืมสิว่าเจ้านั่นมันเป็นของข้านะ ถ้าข้าฆ่าเจ้าได้แล้วก็ความเจ็บปวดของเจ้าก็จะไม่มีวันสิ้นสุด เจ้าไม่อาจจะหนีพ้นแม้กระทั่งความตาย อย่าบอกนะคือผมตายคือผมตายเลยหรือเปล่า เฮ้ย เจ้าผู้รอคอยมาดิ นี่นะเอ้ยผม ไม่นะค่าความแค้นหมด ฉันอยากได้ค่าความแค้นเพิ่ม โอเคโอเคโอเคมันไม่ยากมากเท่าไหร่ โอ้ยนี่มันอะไรนี่มันอะไรมันพ่นไฟออกมาได้ด้วยเหรอ เฮ้ย นี่แน่แกไม่เห็นจะยากอะไรเลยเจ้าผู้รอคอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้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  อย่าอย่า หมา นี่นะ อะไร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 ล้มเหรอเอ้าผมตีหนักไม่โดน นี่แน่อะไรอะไรอะไรโอ๊ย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 ผมจะเข้าไปโอ๊ยผมจะเข้าไปตีมันได้ยังไงเอาไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยผมตีหนักไม่โดน ผมว่าถ้า ตีหนักมันครั้งหนึ่งโอเคมันก็จะล้มลงไปอย่างนี้ คิดว่าข้าแพ้เจ้าได้อย่างนั้นเหรอ คิดว่าเจ้าเองจะมาทันที่ข้าได้อย่างนั้นเหรอ เจ้าลูกแกะเจ้าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าเทพอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย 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 อย่านะผมผิดไปแล้วผมขอโทษ โอ้ ชีสนี่มันตัวอะไรกันมันเนี่ย เจ้ามันหลอกลวงเป็นเทวรูปจอมปลอมสิ่งหลอกลวงเช่นเจ้าต้องตายอยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องคิดจะหนีไปไหนเลยข้าจะฆ่าเจ้าที่นี่ ฉันจะไม่แกอยู่รอด ฉันจะสังเวยสาวกของแก จงตายไปซะให้หมด นี่คือ Eye of Cthulhu ข้าจะปล่อย Eye of Cthulhu ออกมา3ดวง ทำไมมันทำอะไรได้อะดวงตาของผู้รอคอย นี่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยขี้โกงโอ้ยโคตรขี้โกงเลยเฮ้ยเฮ้ยแม่งขี้โกงจัด โกงจัด เฮ้ยหลบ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  เฮ้ยโอ้โหผมว่า ผมตายแน่เลย อย่าปล่อยมันรัวขนาดนี้สิ อ่ะเอาระเบิดพิษไป เฮ้ยหลบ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  ผมเริ่มเฮ้ยมันอย่าพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ เคเดี๋ยวตรงท้ายแล้ว ทำไมเฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยบ้าเอ้ยผมโดนจะได้ โอเคข้าขอใจข้าขอใจโอเค อะไรอะไรทำไมทำไมทำไมอันนี้มันทำอะไรได้ไปดูข้าหรอกกันตีกระจอกง่อยแบบเนี้ย ข้าสามารถไปตีมันได้ไหมข้าตีไม่ได้ข้าต้องตีลูกกระตาอย่างเดียว เอาไป เฮ้ย อย่าอย่าอย่าโอ้ยโอ้เข็มเต็มเท้าเลยบ้าเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลบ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  หลบหลบโอ้โหเต็มหน้าเลยเป็นไงล่ะบ้าเอ้ย เอ้ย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 อะไรอะไรทำไมทำไมทำไมเอ้ยนี่แนะ โอเคมันตายแล้ว โอเคข้าขอหัวใจแล้วกันเนาะ เอ้ยนี่มันเอ้ยเอ้ยผมขอโทษผมขอโทษอย่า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 โอเคผมรอดมาได้ มา อะไรมันคืออะไรอ่ะมันปล่อยอะไรก็ไม่รู้เอาไปเฮ้ยนี่มันท่าอะไรเฮ้ยท่าอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ผมขอโทษ ไอ้ เฮ้ย นี่ไงระเบิดพี่ตุ้ยโอ้โหโอ้ยอีกแล้วท่ามันอีกแล้ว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 โอ้ยโอเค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 โอ้ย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 นี่นะเฮ้ยเฮ้ยผม อีกแค่ผมโดนได้แค่3 damage เท่านั้นโอเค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 มาไปไปไปคือตายซะ ในที่สุดผมก็ชนะ
เจ้าได้แล้วเจ้าผู้รอคอย เจ้าได้เข้ามาแทนที่ข้าแล้วจะไม่ภาชนะอีกต่อไป เจ้าได้กลายเป็นเทพที่มีมงกุฎไอ้ลูกแกะเวนเอ้ย ข้าเป็นลูกไก่ที่อยู่ในกำมือของเจ้าแล้วเจ้าเป็นเทวรูปจอมปลอมที่มีความแค้น หรือเป็นผู้ที่ขี่ขาและมีความเมตตากันล่ะ ต่อแต่นี้เจ้าไม่อาจจะโทษข้าเกี่ยวกับพฤติกรรมมันชั่วร้ายของเจ้าไปโยนมาให้ข้าได้อีกต่อไป ข้าจะให้อภัยเจ้านี่คือความฝันของข้าข้าจะเอาเหล่าบิชอปมาเป็นสาวกของข้าไงล่ะ เจ้ามันอ่อนแอเจ้าเร่ที่สุดเลยนะคอยดูเถอะคอยดู ข้าจะกลับมาล้างแค้นเจ้า
เราสาวกไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจ้าจงกลับไปที่ลัทธิเถอะนะ เครื่องสังเวยภาชนะที่เกิดใหม่กลับขึ้นไปอีกครั้งแต่กลายเป็นตัวจริงไม่ใช่สาวกผู้ใดอีกแต่กลายเป็นพระเจ้า ขอบคุณที่เล่นเป็นเจ้าลัทธิผู้เผยแพร่คุณงามความดีสั่งสอนให้คนได้รับรู้ถึงสัจธรรมและคำสอนศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าลูกแกะผู้ยิ่งใหญ่ ในที่สุดผมก็เล่น Cult of the Lamb จบสักที ผมชอบเกมนี้มากเลยนะ ถึงแม้ว่า นี่จะเป็นการจบรอบสองคือรอบแรกผมเล่นไปแต่ว่าไฟล์คลิปมันมีปัญหาผมโคตรแซดอ่ะ แล้วก็ผมก็ไปหาวิธีกู้คืนไฟล์เซฟมาได้ก็ยังดีที่มันกู้คืนได้ไม่อย่างนั้นผมต้องเล่นใหม่อีกยาวเลยกว่าจะถึงเจ้าบอสตัวสุดท้าย โอเค มันโอเคเหล่าสาวก โอ้เหล่าสาวก เจ้ามีอะไร ส่งไปทำภารกิจเหรอได้ ท่านผู้นำไอ้เวรเอ้ยได้โปรดเมตตาสงสารข้าด้วย มาผมจะตั้งชื่อผู้รอคอยคนนี้ว่า นี่เลย แล้วผมก็จะตั้ง สีเป็นสีแดงไหนขอดูปนิสัยหน่อยกลัวเชื้อโรค สูญเสียความศรัทธาห้าเมื่อสังวกถูกสังเวยผมไม่มีทางสังเวยสาวกหรอกน่าเชื่อใจฉันได้เป็นอมตะอุ้ยของดีผมชอบนะเนี่ย ไม่แก่ตาย เจ้าเนี่ยแหละเพื่อนแท้ของข้า ข้าใจเจ้าไปดูแลฟาร์มแต่ว่า ข้าจะเอาของขวัญให้เจ้าก่อนเฮ้ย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 ผมเห็นแป๊บนึงนะความเร็วขึ้นที่เอาไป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  มีแมงมุมขโมยไม้แป๊บนึงแมงมุมขโมยไม้ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อุ้ยขโมยหินด้วย อย่าเพิ่งนอนผู้รอคอย ข้าให้ของขวัญเจ้าก่อน ไม้กางเขนของข้าเอาไปเลย แล้วข้าก็จะ เจ้าไปนอน ส่วนเมื่อกี้แมงมุมขโมยหินแล้วแมงมุมตัวไหนมันขโมยไม้ผม มงกุฎ อะไรอะมงกุฎทำไม เฮ้ย ผมปลดล็อก เสื้อคลุมใหม่4อัน อะไรอะขนแกะแห่งสงครามศักดิ์สิทธิ์ต้องสาป ใช้ได้เฉพาะคำสาปเท่านั้นรับไพ่ทาโร่ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคำสาป4ใบ ถ้าสมมติว่าคำสาปหมดนี่ผมทำไงวะเนี่ย ส่วนเนี้ยขนแกะความบ้าคลั่งฟื้นคืนชีพไม่ได้ ตี1ครั้งสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น10เท่าของอาวุธที่ใช้งานอะไรอ่ะถ้าเราตายแล้วตายเลยหรือตายแล้วเซฟจะถูกลบหรืออย่างไง แล้วเนี่ย ขนแกะแห่งความโปรดปรานแห่งความแค้นจะไม่ได้รับหัวใจใดๆเพิ่มขึ้นมาอีกจะสามารถฟื้นฟูเลือดได้โดยใช้ความแค้น อุ้ยอันเนี้ยน่าสนใจ ขนแกะผู้ผูกมัดแห่งการรักษาหัวใจจะถูกฟื้นฟูหลังจากเสร็จสิ้นผ่านห้องไปแล้วในแต่ละห้องจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นโดยมีพลังชีวิตเท่ากับตอนเริ่มต้นแต่คุณไม่สามารถกลิ้งหลบได้ โอ้ไม่วิ่งเร็วแต่กลิ้งหลบไม่ได้เหรอ ไม่ค่อยดีเลยสำหรับผม เทศนาก่อนเลย เคทุกคนฟังนะวันนี้เรามีเหล่าสาวกมาใหม่เป็นเหล่าบิชอปนั่นเอง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปดูข้างบนผมไม่รู้ว่ามันไปดูประตูตรงกลางใหม่อีกได้ปะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมที่นี่มันถึงสั่นเอ้ย เจ้าอีกแล้ว เจ้าคือใครกัน
ข้าออกตามหาเทพเจ้าองค์ใหม่ผู้สืบสายเลือดของเหยื่อตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์โปรดมาคุยกับข้า เจ้าอสูรร้ายเอ้ยไม่มีความรู้สึกตัวเลยหรือว่าเขตแดนระหว่างโลกนี้กับโลกหน้าเริ่มมีรอยแตกแล้ว เจ้าช่างทำหน้าที่ได้ไร้เดียงสาเช่นนักเจ้าเทพบุตรตัวน้อยเจ้าเป็นผู้มอบความตายให้กับเหล่าบิชอปแต่กลับปฏิเสธไม่ยอมให้พวกเขาได้พักผ่อนอย่างสงบ ผู้ถือครองมงกุฎแดงที่อยู่ตรงนี้จงบังคับทำให้พวกเขาระลึกถึงความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายเดินหน้าแห่งงานของเจ้าต่อไปเช่นเดียวกับหน้าที่ของเจ้า ในฐานะยมทูตตนใหม่ เริ่มทำสงครามศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งคืนความสุขให้เหล่าบิชอปที่ติดอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย
โอ้โอ้เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะมันเปลี่ยนประตูทั้ง4บาน อย่าบอกนะว่าเกมมัน ยังไม่จบ บ้าเอ้ย ผมนึกว่าผมเล่นจบแล้ว แต่แท้ที่จริงมันยังไม่จบ เฮ้ย โลกมันสั่นสะเทือนหมดแล้ว ที่นี่มันก็อันตรายไม่แพ้ที่อื่นเลย ขอให้มันคุ้มค่ากับเวลาที่ข้าต้องอยู่ต่อนะ ของอร่อยราคาตอนนี้จะขึ้นเป็น2เท่า โอ้ไม่ เจ้าขึ้นราคาเมล็ดพันธุ์น่ะ เจ้าแมงมุมอ่ะ สิ่งเหล่านี้มันน่ากลัวเกินกว่าที่จะกิน ส่วนที่สัญญาของอร่อยของข้าราคาก็จะขึ้นเป็น2เท่าเหมือนกัน ไม่เอาสิ่งน่ากลัวนั้นด้วย เจ้าเทพบุตร เจ้าคิดว่าตัวเองคู่ควรกับอาณาจักรของข้างั้นหรือไง โอเค ตอนนี้ก็มาถึงรูท จะไม่ไว้ชีวิตเจ้าผู้รอคอย ข้าจะสังหารเจ้า อ๋อ เจ้าเองก็ไม่ต่างอะไรจากข้าเลย เจ้าเปลี่ยนไปเหมือนกับข้าแล้ว ได้รับถ้วยรางวัลผู้รอคอย อ๋อ ก็คือถ้าผมฆ่าเจ้านี่ ผมก็จะได้รับถ้วยรางวัลผู้รอคอย ผมอยากรู้ว่าผมสามารถคืนชีพเจ้า ผู้รอคอยได้หรือเปล่า โอเค กิจกรรมคืนชีพแห่งความตาย เจ้า เหมือนฉันจะคืนชีพมันไม่ได้ฮะ ผมลองไปดูบทพูดข้างบนก่อนเลยแล้วกันว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม บทพูดก็ไม่ต่างอะไรเลยแฮะ ถ้างั้นไปลองอีกอย่างหนึ่งละกัน อีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือ ยอมรับข้อตกลงของมัน ข้าขอคุกเข่าเป็นเครื่องสังเวย ข้าจะคืนมงกุฎแดงให้กับท่าน เจ้าแน่ใจแล้วหรือไม่ เจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหม ใช่ โอ้ไม่ มันหักแขนหักขาผม ผมคืนมงกุฎให้ทำไมต้องทำร้ายผมด้วยอ่ะ ก็คือโดนกลับมาหน้าหลัก ก็คือ save ก็จะไม่หายไป แล้วมันก็จะไม่ save ทับให้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย